สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน สบายดียามแลงพี่น้อง แม่น้องแทน ทำไมอยู่นานจัง ไม่กลับสุรินทร์เหรอ ทำไม
สบายดีป้าลุง
โอ้ คือเสียงดังกว่าเก่าวะนี่ โพดโพ ไผนะสู ใคร
สบายดีป้าลุง
บ่ บักดำอัน มันเมือตอนใดเกาะ
เพราะเขาไปโรงเรียนต่อ
ก็ไปโรงเรียน
โอ้ บ่ได้เอาของติ มาขอด เน่ามึงเอ๋ย เอา <laughs> โพดโพ เอาดำของตัวนี้ เอานี่ มึงลูกพี่น้อง อ้ายกับน้องนะ เขินกันเฮากับอีหยัง ในสายเบิ่งดูหามันมีอีหยังเนี่ย
ที่สุดแล้ว
มาวางพี่ พี่ พี่ มาวางพี่ พี่ มาวางสลดพี่ มาม่า พี่สุเนาะ ให้น้องดำสองห่อนะ มาม่า ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า สไปซี่
เอ้ย ลอบเปอร์ ใส่เปื้อนแหละ
แบบแห้ง มันเป็นอะไรวะ ยัง โอ้ย เปื้อนก็ซ่างดอก บ่าวขอด สมาโรงเรียนแต่บัดนี้
มา เอาก็เลิกเรียน
วางเว้นนี่เขาบ่ได้บอกอีดำว่ามีอันของมานะ
บอกแล้ว
ฮะ
ชาตินี้บอก
เอามึงลืมบ่
เออ
อุ้ย สิตั้งเรื่องตั้งเมื่อยเลย
เอาเดี๋ยวนี้
เบิ่งดูฮะ แกะเบิ่ง หมักอยู่ พี่น้องเบิ่งดูอ้ายกับน้อง ห่างเหินกันหลาย มึงหั่นแหละกินหลาย เกิดก่อนแหละกินหลาย
กินหลายเด้
บ่แบ่งน้องแบ่งนุ่ง ไผก็อยากได้เฟซบักขอดนะพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อ หลานชายเฮานี่แหละ แกะแนวใดวะ แกะดูฮะ
มีสติกเกอร์
มีคนหนึ่งมาบอกว่า อ๋อ ถ่ายโดนๆ ในบ่าวขอดนะ บ่เบื่อว่าซั่น อ่ะ เบิ่งพี่น้อง อ่ะ วันนี้จัดให้ตามคำขอ เอา เอามึง ตดสุดขึ้นมาเลิศเลย แต่ดำ ใครแต่คุณพี่เฮาก็เลือกสีที่แบบเปื้อนแหละ แบบบ่เห็น เออ หากสีเหลืองน่ะมันสิเห็นง่าย
เปื้อนไว้
เบอร์ 30
อะหยังน่ะ เบิ่งดู
ตัวมันใหญ่ มันเปื้อน
ฮะ
ตัวใหญ่เกิน
ตัวบักขอดใส่ได้เลย <laughs> เออ ดำ มีผู้ เออ มาแล้วก็ดี มีผู้ใหญ่ใจดีอยากซื้ออันรถถีบให้ สิเอาอยู่
เอาแล้ว
เออ เอาว่าซั่น
ขี่รถถีบไปโรงเรียนแล้วบาดนี้
เออ ได้สนะ จัดไป รถถีบนั้นมันคันเท่าใดกะสู
20,000 กว่า 20,000 3,000
พอดีเลย เฮาก็เก็บเมี้ยนแล้ว เฮาก็บ่ให้แล้ว
ปีที่แล้วนี่ ไปซื้อให้อัน เขาบักอันไผ่นะ
เฮ้ย มันเปื้อนนะ จกมาอย่างเงี้ย
คันเท่าใดวะ
โอ้ย มันเปื้อนนะ
อ๋อ ตัวสีโลดเลอเปอร์เซอร์
สีและเปื้อนไว้เลย ใส่
เอาเมียต้นใหญ่ไปแล้ว ใส่ไว้
โลดนะ อ๋อ เดี๋ยวสิไปบอกคุณพี่เพิ่นว่าน้องดำหลับอยู่ กูย้านว่ามึงบ่อยากขี่รถถีบ
ขี่แล้ว คันมีรถถีบ
เออ แต่ในเฮือนน่ะบ่มีแม่นบ่
มันตีนหัวเลย
มันตีนหัวคือบ่จอด มันเก่า
เก่า
เพิ่มมึงดูตัวนี้ เพิ่มมึงดู อ้าว อยากเปื้อนตัวแดงก็ลงไปถืกขี้ดิน ถืกแล้วขี้ดินนะ
เออ ตัวมันใหญ่
น่ะ ควันกลุ่มโลด ว้าย ดำ
พอเสิร์
ดำ ดำ ดำ
แนว 30 30 เบอร์ M
ตัวสปอร์ต ป้า ตัวสปอร์ต พอดี พอดีบักขอด บ่ลองมึงดูหาขอด
เบอร์ M
แนบมึงดูหา
แนบพอดี
ฮะ
พอดีแล้ว
<laughs> บักดำ ให้บักขอดไปใส่ก่อนเด้อ
เฮาก็บ่ได้แล้ว
<laughs> ขอป้าสุใหม่ ป้าสุขอใหม่นะครับผม มันใหญ่เกินไป
เบอร์ S นี่เขาต้องการ เบอร์ M ใหญ่
โอ้ ตัวนี้ก็พอ
M บ่ เบิ่ง
อันนี้เบอร์ M
เบิ่งหาน้องใหม่
เบอร์ M กันน่ะ
ของเจ้าเนาะตัวไหนนี่
30
M บ่นี่ โอ้ น้องไม้ใหญ่กว่า
น้อยสุด
ตัวใดนี่ นี่ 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 ตัวนี้ลองมาดู
น้อย
เบอร์ L เนาะ เบอร์ L เนาะ
L แห่งก็ใหญ่แหละ กูนี่ใส่ L
L บ่
ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้
ใหญ่สุดคือ XXL บ่
ใหญ่สุด XXL S หน่อย แกะเบิ่งดู แกะเบิ่งเบิดนั่นแหละ ก็ต้องรีวิวแหละเนาะ
รีวิว เบอร์เดียวกันอีก เบอร์เดียวกันอีก
ใหญ่
โอ้
มีแต่อยากฟิว
เบอร์ 30
ใหญ่
พอดีใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่
เพียงหัวเข่า เพียงหัวเข่าเฮา
บ่ แม่มึงเทนโทรไปในสายบอกนั้นนี่ โทรไปในเบอร์บอก
เบอร์
เบอร์
บักใหญ่ กูบอกว่าแอดเฟซมา แอดเฟซมา
เฟซไม่ใช่ เอ้า
บอกให้แอดเฟซมาจั่งบ่ต้องโทรให้มันยุ่งยาก เพื่อสินำโตได้ พู้อยู่ดงอยู่ป่าพู้
เพื่อที่ออกมาได้ลงจากป่า
น้องดำนี่เด้นี่ เออ มื้อวานนี่มึงได้ไปแล้วเนาะลูกอมนะขนมนะกูแบ่งไปให้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วก็บ่ต้องกินมื้อนี้เอามาม่าอะไรสองห่อพอจบ แล้วก็เสื้อสามสุดสามบ่ดำ
สามสุด
ขี้ดินขี้ดินขี้ดินอย่าสักกัน ขอบคุณป้าสุครับผม ที่ส่งมาให้ลูกๆหลานๆได้กันเบิดทุกคนเลย อ้าวคือบ่ได้แต่บักขอดซะ ดำเมื่อก็แบ่งให้บักขอดสุดหนึ่ง มันใส่ได้อยู่
แบ่งแล้ว
เออแล้วก็ให้บักยอดสุดหนึ่งมึงก็บ่ต้องใส่ เออ จบ <laughs> มึงก็ถ่าใส่สุดน้องเทน
เขาถ่าใส่ เขาถ่าใส่อันนี้แล้ว ใหญ่ไปแล้ว
เออใหญ่พู้นแหล้วครับบัดเขาป้าพู้นแหล้วเขาเมื่อยหนุ่งพู้นแหล้ว
เฮ้ยวุฒิขาด
<laughs> กูได้ไปใส่มันขาดโอ้ย เอาขอบคุณป้าสุนะแม่ ขอบคุณป้าสุ
ขอบคุณป่าหลายๆเด้อ
ป้าสุ
ขอบคุณป้าสุหลายๆเด้อครับ ที่ส่งเสือมาให้หนู
<laughs>
หนูก็ไม่ได้นุ่งดอก
สิให้อ้าย หนูก็บ่ได้นุ่งดอกมันว่ะ มันสิให้อ้ายแล้วมันโตใหญ่โพด พอดีอ้ายเป๊ะเลย โต แจ้นบักดำค่ะ ผัวไปถิ่มหวยประแดกพู้นแล้วอย่ามาถิ่มให้ดีได้ ได้ใช่ไหมมายืนเฮียงไอ้ดำดู ไหม อันนั้น8 ปี9 ปีเองเลยอันนั้น นักสูง
เอาสิ
ได้ใช่มายืนเฮียงไงบะไอ้ดำดู
โอ้
เออสูงกว่าไอ้ดำ
สูงกว่าเฮา
จำพอเสือมันจำพอดี
เฮา12 ปี หายังเตี้ย
มันกินหน่อย แม่ซื้อไปใส่มันนี่นะไปเอาเท้า
บ่ได้ไปเอา
มันถือโทรศัพท์มานำอยู่ขอนะมาขอมึงโทรศัพท์มานำอยู่ ในสายเฟซมึงนะ
บ่ ขอนี่แหละ ขอนี่
อีหยังเกาะเป็นอีหยังเกาะ
ขอ
โทรศัพท์นะอีหยัง vivo อีหยังซะ
บ่แม่นเด้อ
Oppo
จัก
เบิ่งทางหลังมานะ อ๋อ รุ่นนี้
3,000 ปลาย
เล่นออนไลน์
เล่น
เป็นหยังสิบ่เล่นกูเห็นอยู่
เอ้ยจะเป็นอย่างนี้
มึงสิมันมีความลับบ่ เขาแห่งกาแคปมาบอกกู โอ้ทางไลน์
เอา
เออมีสว้าว มันมีตัวลำบากมันอีกพี่น้องเอ๋ย ดามมื้อนั้นนะมันคุยกับอันว่าที่เมียทางไหนก่อนนะ ก็
บ่ฮู้
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ ฮะ ฮะ
ใช่
<laughs> ดีใจอยู่ดามสิมีอันพี่สะใภ้เป็นอันผู้ชายนะดีใจอยู่ ฮะ
ก็พ่อป้านนะ
<laughs> ก็บอกปานนั้นว่าซั่น สมมุติว่าอ้ายมึงเสีย เจ้าพี่สะใภ้เป็นผู้ชายนี่เฮ็ดได้ มาดาม พร้อมอยู่ ฮะ <laughs> พร้อมบ่
ถามอีแม่บ่เด้อตัวนี้
เอ้า
เอาบ่ฮู้แล้วนะ
ป้านแม่บักขอสิไปเอานำบักขอดพุ่นสิเอา
ของอีแม่เป็นลูก
<laughs> เออ
ถามอีแม่
อัน แม่บักขอดว่าสิเรียกค่าสินสอดว่าซั่น บ่ มาดาม แม่มึงสิเรียกค่าสินสอดบ่
มีเราพุ่นเว้า
เออ <laughs> แม่หล่อคือแม่เสี่ยวคุณ เรียกสินสอดหลายปานใด
บ่ฮู้แล้ว
หลายปานใดสิบอกคนที่มักบักขอดมาขอมันนี่
บ่ฮู้ เฮาก็บ่ฮู้
เอ้าก็สิได้บอกเขาเจ้าเนาะว่าเท่าใดค่าสินสอดจักแสนเอ้า
เฮาบ่ฮู้เลยถามอีแม่
หรือว่า500มันก็สิไปเลยบ่ ฮะ มาขอ500มันก็สิไปเลยติ
ไปได้
มันบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่คุ้มค่า
เออ บ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าคือหนึ่ง พ่อแม่มันแล้วก็น้องมันก็หลายคน มันต้องเลี้ยงครอบครัว <laughs> สิมาขายหลานบัดนี้เอาติเจ้า เฮ้ยมาเอาแม่เฟซมันน่ะ
เนาะไปซื้อเขาเองอย่างนี้
มาเอาโลด
ขอดนี่แหละ
ห้ามบ่เห็นดอก
เอาแล้วภาษาไทยอย่างนี้
ฮะ
มา
พูดนะมีหมู่หลาย
มาค้นไปเองโลด
เอามาสิคนไหนนี่
ติดต่ออะไรเงี้ย
อืม ยากยาก
ง่ายเลย
โทรไปกับผู้พ่อไปสีเขาที่นั่งข้างในกับผู้
อืม
อ๋อแล้วไปชี้เขา แล้วไปชี้เขา
มือมีสองมือนะบริสีเขานะ
ว่า
ว่านี้พี่น้อง
เบิร์ดแล้วข่าวสู้นะ
เบิด
ข่าวที่ไปซีนะเบิร์ดแล้ว
ไปดิ
เออเบิร์ดงานปิดงานเรียบร้อย
ปิดเรียบร้อย
อย่าพึ่งนะ
พี่น้องสิเอาอยู่บ่เฟซมันนะ เดี๋ยวสิเอาให้ดอกได้ยังได้ก็ได้
เบิ่งให้แน่กูตานี่นะ
จังถักมาคุยกับร้านได้
บักดำ
มันเป็นคนสิบ่เสียงดังดอกมันสิเว้าค่อยๆแต่มันเว้าอยู่ แต่มันเสียงบ่ดังบ่เสียงดังคือแม่มันได
เสียงดังกว่านั้น
อันนี้ลูกมัน
อันนี้ลูกมัน
อันนี้มันอันนี้พอ
ไปเสียง
เออ
พี่อ่านแล้วว่าบ่ค่อยดังเลยว่า
แม่นพี่อ้ายน่ะเลาเว้าบ่ค่อยดังแถมเลาเว้าม่วนอีก อุ้ม
ส่งไปไหน
นะ
ส่งไปแล้วมันก็หลับแล้วแหม
รับไม่ได้
หลับทำไม
พี่น้องไผอยากได้เฟซหลานชายนะ เม้นไว้โลดเดี๋ยวสิ
แน่นไป
อันแปะลิงก์ไว้ให้
ฮะ คุยมาแล้วบ่แม่นเขาไล่มาแล้วบ่
โอ้
บักตู้ได้สามารถยุ
มันเขาเห็นแล้วบ่ ย้านเขาหั้นแหละเห็น <coughs> เบิ่งๆสิแอดเฟซไปเฟซกูนี่ พี่น้องสิแอดเฟซเด้อโอ้ยเล่น LINE อีกนะมึงเอ้ย โพดโพซะอะไรวะ กดหายไปไส
ตอนนี้ไม่ใช่ไปเตะบ้านเนาะ นี่ไปเตะบ้านเนาะฮะไปเตะบ้าน
เอาซ้ำนี่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวบัดนี้ก็สิมีหยังก็สิด่ามาทางเฟซพู้นแหละ มันจั่งสิสะอื้นมาแหน่ ควายมาแล้ว
บักตู้บ่ได้มาได้ไหม
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ
ไม่ใช่ว่าคุยเจ้าไอ้ตู้บอกเนาะ
ควายไผบัดนี้
คุยพลา
เอ้า เออ
ตอนนี้แม่บอกนะโทรบอกน้องคุยมาแล้ว
<laughs> มันบ่ใช่เด้อแม่ บ่แม่นบ่แม่น